ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดดรสมศักดิ์จังตระกุลนะครับท่านก็ได้มีการบูรณาการในหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับท่านได้สนับสนุนงบประมาณในงบพัฒนาจังหวัดในโครงการพัฒนาประสิทธิภาพการผลิตจิ้งหรีดในเชิงพาณิชย์นะครับปรับปรุงฟาร์มนะครับสามจากสามร้อยห้าสิบฟาร์มเนี่ยให้ได้มาตรฐานเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมนะครับตัวจิ้งหรีดเองในฟาร์มก็มีการอยู่อย่างมีความสุขมีความปลอดภัยกับผู้บริโภคการสร้างมาตรฐานก็เพื่อที่จะทำให้เกิดความมั่นใจกับผู้ประกอบการในการที่จะซื้อสินค้าตัวนี้ไปแล้วก็ไปแปรรูปไปผลิตอะไรทั้งหลายทั้งปวงมั่นใจว่าได้สินค้าจากเกษตรกรที่มีระบบการผลิตการจัดการที่ดีเกษตรกรเนี่ยก็จะมีการรวบรวมสินค้านะครับจากต้นน้ำนะครับจากต้นน้ำเนี่ยนะครับเวลาที่เกษตรกรมาผลิตมาแล้วเขาจะเลี้ยงอยู่ประมาณสักสักสามสิบวันถึงสี่สิบห้าวันแต่ว่าปริมาณที่ผลิตในจังหวัดขอนแก่นเนี่ยก็จะเยอะ เดือนเดือนหนึ่งรอบหนึ่งก็จะได้ประมาณสัก สี่สิบตันมีปัญหาว่าหนึ่งเนี่ยไม่สามารถที่จะขายให้กับ ผู้ประกอบการได้ทันในส่วนของกลางน้ำท่านผู้ว่าก็เห็นปัญหาในส่วนนี้นะครับก็มีการสนับสนุนในเรื่องของห้องเย็นเพื่อที่จะมาถนอมอาหารถนอมจิ้งหรีดให้ได้มีคุณภาพนะครับปลายน้ำทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเองนะครับทางกลุ่มเนี่ยก็สนับสนุนกลุ่มเพื่อที่จะผลักดันในส่วนนี้นะครับแต่ละกลุ่มก็จะมีการส่งขายให้กับผู้ประกอบการอีกกลุ่มหนึ่งนะครับการส่งไปยังต่างประเทศได้แปรรูปเป็นอาหารของคนเนี่ยก็ส่งขายในในพื้นที่ในประเทศของเราในหลายๆจังหวัดการผลักดันจังหวัดนะครับในส่วนนี้ก็เพื่อที่จะทำให้เกษตรกรเนี่ยได้มีรายได้ที่มั่นคงมีรายได้ทางเศรษฐกิจสนับสนุนและพัฒนากลุ่มเกษตรกรในให้เพิ่มเป็นอุตสาหกรรมในเรื่องของ จิ้งหรีดนะครับในส่วนนี้นะครับเป็นอาหารที่ปลอดภัยสำหรับ ผู้บริโภคต่อไปด้วยครับ
ผมนายเพชรวงศ์ธรรมประธานกลุ่มเลี้ยงจิ้งหรีดเศรษฐกิจพอเพียงเลี้ยงจิ้งหรีดบ้านแสนต่อนะครับปกติแต่ก่อนเราก็ขายตัวสดมีการจับขายจากบ่อสู่ผู้ประกอบการแต่ปัจจุบันเรามีห้องเย็นในการเก็บสินค้าเพื่อรอจำหน่ายเราก็ได้รับความอนุเคราะห์จากสำนักงานปศุสัตว์จังหวัดขอนแก่น ซึ่งจะได้มอบหมาย ห้องเย็นเพื่อรวบรวมสินค้าแก่สมาชิกและเครือข่าย
ก็เห็นในหลาย ๆ ที่นะครับเกี่ยวกับเลี้ยงจิ้งหรีดว่าดีแล้วก็ศึกษามีปศุสัตว์จังหวัดให้คำแนะนำกันด้วยนะครับเลยตัดสินใจเกิดขึ้นเป็นโรงเรือนนี้แหละครับเราก็ได้ปรับปรุง ตามที่ทางปศุสัตว์จังหวัดเนี่ยได้กำหนดนโยบายมานะครับแล้วก็พร้อมที่จะ ปรับปรุงทุกอย่างเพื่อให้ได้มาตรฐานที่สูงต่อไปครับห้องคัดเราก็ทำเป็นมาตรฐานสูงพอสมควรนะครับเป็นห้องแอร์ห้องกระจกเลยตามที่ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดท่านให้คำแนะนำมา
ครับผมผมนายประทงหวานเพลินเป็นประธานกลุ่มจิ้งหรีดแปลงใหญ่บ้านหนองไฮอำเภอโนนศิลาแรกๆคือเป็นการเลี้ยงแบบขายแบบตามหมู่บ้านและก็ตามท้องถิ่นทั่วๆไปแต่ช่วงหลังมีหน่วยงานที่จะมาสนับสนุนไม่ว่าจะเป็นปศุสัตว์จังหวัดขอนแก่นเพื่อที่จะแนะนำในการแปรรูปเราจึงได้มีการแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นขนมนกจอก แล้วก็น้ำพริกเผาจิ้งหรีดแล้วก็คั่วแห้ง
บริษัทของเรานะคะนำจิ้งหรีดมาจากฟาร์มเกษตรกรในพื้นที่จังหวัดขอนแก่นค่ะ ที่ได้มาตรฐาน จี เอ พี มาแปรรูปผ่านกระบวนการมาตรฐานค่ะ และบรรจุเพื่อส่งออกค่ะ
ครับก็อยากจะถือโอกาสนี้ครับเชิญชวนพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดขอนแก่นครับจูงลูกจูงหลานมาเที่ยวงานชมนะครับเรื่องของมหกรรมจิ้งหรีดของเกษตรกรจังหวัดขอนแก่นในวันที่แปดวันที่เก้าธันวาคมนี้หน้าศาลากลางจังหวัดขอนแก่นเราก็จะได้เห็นว่าจังหวัดขอนแก่นเนี่ยมองเรื่องของจิ้งหรีดซึ่งเป็นสัตว์เศรษฐกิจนะครับหรือเรื่องของอาหาร future food ซึ่งเป็นอาหารโปรตีนนะครับเนี่ยซึ่งจังหวัดขอนแก่นเนี่ยมองเห็นประโยชน์ตรงนี้นะครับก็เลยจะขับเคลื่อนงานนี้ ซึ่งท่านจะได้ องค์ความรู้อย่างมากมายและลูกหลานของท่านก็จะได้รู้ว่าสัตว์จิ้งหรีดนี้เป็นอาหารโปรตีนอันมีคุณค่าแก่ตัวเขาเองด้วยครับ